เอา
อุ้ยเข้าเลย
ทุกคน
เอาเลยไหมเอาก็ต้องเอาละยี่สิบบาทพี่เอาไปละหนึ่ง
ทุกคนจะได้ปิงปองคนละลูกจะลงอักขระอะไรก็ลงได้เลยครับผม
พี่หมวย
เอ้ย ห้าสิบบาท
บาทออกแล้ว
ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทออกแล้วไปเดินไป
แต่ หมดแล้วครับตอนนี้หมดแล้วเย้
ไม่ได้ ไป
เฮ้ย
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งใจเย็นๆดูก่อน สีฟ้านี่คือห้าสิบนะห้าสิบไม่ต้องเล็งร้อยมันไม่ได้ ห้าสิบอันนี้ห้าสิบนะครับไม่ต้องเล็งเยอะ เออ ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
ไป
โห อันนี้คืออะไรหย่อนเลย
ยี่สิบยี่สิบ
คิดคิดคิดได้
เป็นยี่สิบ น้องใจเย็นใจเย็นจ้ะห้าสิบอยู่นี้จ้ะ เอ้ย ห้าสิบห้าสิบ
หย่อนเลยอ่ะโอ้
เอ้ย
เล่นได้ครั้งเดียวเหรอ
อะไรจะกินแต่ขนมลูกอม
ครั้งเดียว
เอ้ย
ออกแล้ว
เอ้ย เอาเกมเลิกครับตังค์หมดครับ ร้อยหมดแล้ว เอ้ย
หนึ่งลูก
เฮ้ย
โยนเลย โยนเลยเอ้ย
สิบบาท
เอา
ของพี่ค่ะยี่สิบบาทจริงๆของพี่ปิ้งค่ะ แม่ขยับมาหน่อยลูกขยับมานิดโอเค
หย่อนโยนโยน
เฮ้ย อาปานครับรบกวนลืมตาหน่อยครับผม
โอ้เขาได้ยี่สิบนะ โอ้
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ได้เลยเอาแต่ชอบโยนก็ได้อะไรก็ได้
โยนเลยพดโยนเลยโอ้ย
ขนม รับขนมด้านตรงนู้นค่ะพี่โพดอ่ะอย่าเพิ่งค่ะพี่โพดใจเย็นพี่พี่โพดพี่โพดพี่โพดตั้งสติใจเย็น ข้างหน้าห้าสิบบาทก็พอ ไม่ลง สุดแรกสุด เออได้ลองเลย
โยนเลย
ไม่ได้
โอ้ครับเขาคนนี้เล็งมาจากนายงครับผม ผู้เล่นเดิน อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ห้าอันนี้รวมเป็นเจ็ดสิบ ได้นี่เจ็ดสิบนะ
เอาเอาห้าสิบพอเอาห้าสิบพอ
เออเออได้ได้ไหนลองนะหนึ่ง
เออ
ลีลาเยอะ
สองสามไป
เอ้ย
แล้วแต่แล้วแต่เลย
ฮะ นี่ยังไม่ถึงอีกเหรอ
อุ้ยขนม ขนมจ้าขนม
โยนเลยโยนเลย
ไม่ได้
โอ้
มาใครยังไม่เล่น ใครยังไม่เล่นเชิญค่ะเชิญค่ะตรงนี้ค่ะ อ่าเจมมา
เดี๋ยวดูโปรเขาเล่นให้ดูนะ
กวางโยนยัง
ฮะ
สี
เล่นให้เด็กดู
เอาสีน้ำเงินก็พอน้ำเงินเนี่ย เออไม่ต้องไปไกล
เออมาเลือกเลยเจมส์ไม่ได้อ่ะพี่ตุ้ยมาพี่ตุ้ยมา
เอาเราจับตาดูไว้ครับจับตาดูไว้ เล่นให้เด็ก
ของจริงเขามาแล้วของจริงเขามาแล้ว
เล่นให้เด็กมันดูครับผม ไหนเจ็ดสิบอันไหน
เออ
ถ้าไม่ได้นะอมขี้มาพ่นหน้าเลย
เออ